สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับวันนี้พบกันอีกนะครับ เช้านี้ก็เรากำลังจะออกจากบ้านนะจะเดินทางไป
ร้านกาแฟ
อืมไปร้านกาแฟไปชิมกาแฟที่ร้านหนึ่งนะครับร้านนี้ก็มีการตกแต่ง สภาพต่างๆของสิ่งแวดล้อมที่เป็น ร้านกาแฟแล้วก็มี จุดนันทนาการเดินเล่นนั่งเล่นนะมีสวนดอกไม้ห่างจากที่นี่ก็ประมาณสัก สักสิบนะประมาณสิบกิโลเมตรนะครับเดี๋ยวเราเราไปดูกันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเรามาถึง ร้านกาแฟแล้วเดี๋ยวเราจอด
จุดหมายปลายทางที่เราตั้งไว้ค่ะ
อืมจอดรถตรงนี้แล้วเดี๋ยวเดินเข้าไปดูนะ รู้สึกรถจะมากนะตรงเนี้ยรถเยอะแยะไปหมดเลยแต่ก็ลองดูว่าได้แค่ไหนโอเคนะไป เออ <laughs> เดินก็ไปก่อนไป เออ นะอยู่ริมถนนดื่มกาแฟตรงนี้ต้องผจญภัยกันหน่อยแล้วนี่นะนี่นะทำด้วยไม้ นะไม้จริงเลยเนี่ยแล้วอันนี้มีเชือกผูกนะอยู่นี่ด้านนี้ก็มองไปที่ถนนรถวิ่งกันฝักใฝ่แต่มีทางเดินมาอย่างนี้สองข้างก็มี ต้นไม้ให้ร่มเงา นี่ นี่มานั่งตรงนี้ก็ได้เนี่ยอ่านั่งถ่ายรูปนะ แต่ว่านั่งชมวิวเนี่ยเสียงรถดังมากนะโอ้โหสุดยอดเลยดังจริงๆเนี่ย นะ อ่า แล้วก็ลงบันไดตรงนี้ก็จะมาเข้าร้านกาแฟเนี่ยกาแฟสด นะจะมีปูตุกหมูกระทะอาหารตามสั่ง เปิดบริการทุกวันมีถ้วยกาแฟโชว์ด้วยป่ะเราลงไปข้างล่างป่ะ
ลงไปกัน
เอาละมานี่เจอ นี่ก็จะมี ถ้วยกาแฟใบใหญ่เลยนะไปดื่มไม่ได้ข้างในมีนี่เห็นไหม เออนะด้านนี้เอานี่ นะสิ่งนี้มีทางเดินเล็กๆนี่มีกาแฟน้ำปั่นอาหาร นะแล้วก็ ต้นกาแฟ นะ สิ่งนี้มีเป็นถนนที่โอ้โหเสียงดังคึกคัก
นี่ต้นกาแฟ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้มาเยี่ยมร้านกาแฟหน่อย
อ่า
เออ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 เสียงรถดังมากเลย
ตอนนี้กำลังจะบิ้วทำที่ใหม่
เหรอเดี๋ยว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  อ่าอ่ามาเอาละอันนี้ท่านผู้ชมนี่คือ เจ้าของร้านนะ คุณสมนึก นะครับเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับในบ้านกาแฟครูใหญ่นะบ้านครูใหญ่ นะครับก็ว่างๆก็เลยมาเปิด เปิดร้านกาแฟนะด้านหลังก็จะเป็น เป็นร้านอะไรนะ
ร้านอาหารครูตุ๊กหมูกระทะ
ร้านอาหารครูตุ๊กใช่ไหมใครใครทำร้านอาหารเนี่ย
ครูตุ๊ก
ครูตุ๊กเหรอครูครูตุ๊กเป็นอะไรกันกับ คุณสมนึกเนี่ย
อ๋อ เป็นกิ๊กกัน
เป็นกิ๊กกันละโอ
เป็นกิ๊ก้
เปิดนะก็เปิดคู่กันใช่ใช่
ก็เลยตื่นเต้นหน่อยตอนบั้นปลายชีวิตมีกิ๊ก
อ๋อมีกิ๊กนะครูตุ๊กก็เปิดอยู่ซีกนู้น
<laughs> อ่า
นะ คุณสมนึกนะบ้านครูใหญ่ก็เปิดกันซีกนี้นะครับแยกกันทำแต่ว่าอยู่อยู่บ้านเนี่ยอยู่บ้านหลังเดียวกันนะตรงเนี้ยบ้านหลังเดียวกันนะอันนี้คือนะ
อ่า แยกกัน อ่า
ร้านกาแฟชื่อชื่ออะไรนะร้านกาแฟ
กาแฟบ้านครูใหญ่
บ้านครูใหญ่นะเดี๋ยวเรา เราดูตรงไหนก่อนดีอะ
อ๋อก็เข้าดูกาแฟดิ
เอาไป ดูกาแฟก่อนแล้วเดี๋ยวก็ไปดูบรรยากาศ
พอมากาแฟก็ดูกาแฟ อ่าแล้วเดี๋ยวดูบรรยากาศแล้วก็ไปร้านครูตุ๊ก
นะ เออไปไป เออแล้วก็ไปชมร้านอาหาร
หมูกระทะ อ่าเอาเลย
นะอ้าวเดี๋ยวเรามาดูนะบรรยากาศในบ้านนี่บ้านครูใหญ่เห็นไหม
อ่า
นะเดี๋ยวเจ้าของร้านนะคุณสมนึกก็จะแนะนำว่ามีอะไรบ้างเราเข้าไปที่เคาน์เตอร์กาแฟก่อนนะ
โอเค ครับครับไปเคาน์เตอร์กาแฟ
ไปดูบาริสต้าแล้วเดี๋ยวก็เราไปดูบรรยากาศ
อ่ะดื่มดูรสชาติของกาแฟก่อนนี่
เออ
เพราะกาแฟที่เราใช้เป็นกาแฟพันธุ์แท้ไอ้คำว่าพันธุ์แท้ของเราเนี่ยหมายถึงว่าสายพันธุ์เดียวเลยนะ
พันแท้ อื
ก็คืออาราบิก้าล้วนๆเลย
ม อ๋อ
ไม่ไม่ใช่ว่ากาแฟแท้แต่มีอาราบิก้าโรบัสต้า
อืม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 
ไม่ใช่ นะอันนี้เอาอาราบิก้าล้วนๆ
ล้วนๆเลยนะ
แล้วก็เป็นส่วนผสมของเราเองซึ่งเราคงจะไม่ไม่บอกนะว่าเรา
อืมอืมอืม
เราใช้คั่วขนาดไหนผสมยังไงอัตราส่วนเท่าไหร่
อืมอืม อ่า
จะต้องชิมรสชาติ
เป็นสูตรของร้านเออ
เพื่อสุขภาพเพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพเดี๋ยวดูบรรยากาศภายในร้านนะโอ้นี่มีเรือลำใหญ่นี่โอ้โหสวยงามมากนะท่านผู้ชมเวลาเข้ามาก็
อ่าเพื่อสุขภาพ โอเค อ่านี่นี่นี่คุณตุ๊กคุณตุ๊ก
อ่านี่คุณตุ๊กสวัสดีครับมาเยี่ยมมาเยี่ยมร้านเนี่ยมาเยี่ยมร้าน
อ่าคุณตุ๊กมารีวิวแล้วเอามาเอานี่นี่มา
อ่า อ่าเนี่ย
มาแทน
ตรงนี้พูดใกล้ๆกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเสียงเสียงความเสียงผู้หญิงความถี่จะสูงจะเข้า
อ่า อ่าโอเคได้ยินกัน ความถี่สูงกว่าเรา
อันนี้บาริสต้านะบาริสต้านะอ๋อสวัสดีค่ะ
มาอ่า อ่าอันนี้ลูกสาว
นะที่มี นะลูกสาวนะบาริสต้าเนี่ยเขาว่าฝีมือชงนี่อร่อยมากเนี่ยนะชั้นหนึ่ง
นะ อ๋อเคยอยู่กับบริษัทใหญ่มาสองปี
อ๋อมีจะมี
ชงเก่ง
มีรายการอาหารเนี่ยนะ
อ่า
ในรายการกาแฟเนี่ย
อ่าโอเค
เอสเปรสโซ่มีอเมริกาโน่มอคค่าลาเต้โกโก้ชานมชาเขียวน้ำผลไม้นะก็ใส่น้ำผึ้งก็บวกอีกสิบบาทแล้วก็มีปั่นเพิ่มห้าบาทนะเห็นไหมตู้อะไรต่างๆเนี่ยโอ้สวยมาก
กี่โมงแล้วลูกเนี่ย อ๋อ พอพักก่อนก็ได้งั้น
รูปบาริ
เออ
สวย
ไหนเออนี่นี่บาริสต้าคนสวย นะ
งั้นพักพักดื่มก่อนละได้
เดี๋ยวเปิดเครื่องนี้ได้นะ
ได้ได้เวลา
อืม
ได้เวลาเพราะสิบเอ็ดโมงคือมันจะดื่มกาแฟทุกวัน
เออ เดี๋ยวไปดูนะ จุดนี้คือเคาน์เตอร์
ถ้าไปดื่มตอนภาคบ่ายนอนไม่ค่อยหลับ
กาแฟบาริต้าเสร็จแล้วก็สั่งก็จะมานั่งตรงเนี้ยนะตรงนี้ก็มีโต๊ะนั่งนั่งนี่นั่งตรงนี้หรือจะนอนเอกเนกก็แล้วแต่
อ่า อ่า นอนก็ได้นั่งก็ได้ อ่าโอเค
นะแล้วแต่แล้วมาส่วนนี้ก็ ก็อีกชุดหนึ่ง
น่า
นะเอาเรามาดูตรงนี้
มันจะขึ้นไปนั่งบาร์เนี่ย
บาร์นี้ใช่ไหม
นี่นี่ นี่กาแฟหนังสือสักเล่มจิบเล่มสองรสสดใส
เออ โอ
กาแฟกับเพลงเพลินใจ
้ อืม
กาแฟกับใครสักคน
อืมอืม เออ เออเออเออ
อ่า
นี่มาดูป้ายตรงนี้ บ้านกาแฟนี่กานี่กานี่นี่กาจริงๆนะเนี่ย
อ่าเพราะว่า กาจริง
กาแฟนะไม่ใช่กาไม่แฟนะ
กาแฟ อยู่อิสระ
<laughs> นี่นี่นี่ต้อนรับยินดีต้อนรับนะนี่นะลอดลายมังกรนะบรรยากาศ
เออ รอดรายมังกร
เออเออ คาปูร้อน หนึ่งที่แล้วก็อเมริกาโน่หนึ่งที่นะ เออร้อนทั้งสองอย่างเลยเดี๋ยวชมบรรยากาศก่อน นะตรงนี้จะเป็นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งของบ้านนะแต่ว่าตั้งเป็นโต๊ะโต๊ะอาหารได้โต๊ะกาแฟได้นะแล้วก็ นะ ทางเอ่อตรงนี้ก็จะเป็น
อ่า
เอ่ออุปกรณ์ที่ทำด้วยไม้หมดเลยนะเริ่มจากเนี่ยตรงเนี้ยนะนี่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 
นี่
อันนี้นี่อะไรเนี่ยนี่ทำจากไม้เหมือนกันนะ
อ่างล้างมือไง
เดี๋ยวเวลาเวลามาสั่งกาแฟหรือทานอาหารแล้วก็เดินชมเด็กๆก็เดินเล่นบ้างอะไรบ้าง
อ่า
นะไปยังสวนตรงนี้เอามาสวนตรงนี้ เดี๋ยวมาดู นี่
นี่ผมเปลี่ยนมุมใหม่เมื่อวานนี่
ล่ะ
นั่นแหละ
นี่เหรอ
แต่อ่างเนี่ยยังไม่เสร็จ เนี่ยผมไปซื้อปูนมา ปรับปรุงเรื่อย
นะครับเพราะว่าเขา
ไอ้พวกนี้มันหยุดมันหยุดไม่ได้หรอกสวนเนี่ย
เขามีเป็นคนมีฝีมือช่าง
อ่า
นะมีฝีมือช่างก็ทำไปเรื่อยๆนี่นี่
นี่ไงทำเสร็จเมื่อวานเนี่ย
นะอันนี้ก็ เอามาดูก็จะเกิดไอเดียเลยนะเนี่ยนี่นะถ้ามีน้ำลงมาก็จะไหลลงมาเออเออ
เอามาประกอบประกอบกัน แล้วเดี๋ยวก็เป็นน้ำผุด
อืม
แล้วปั๊มวางเขานี่แล้วก็ขึ้น
อืมอืมอืม
แล้วน้ำก็ผุดก็จะไหลลงมานี่
ไหลลงมาแล้วดูดดึงขึ้นกลับไปไหม
อ่า
ดึงดึงขึ้นกลับไปใช้ปั๊มดูดกลับ
เพราะ ใช่เพราะว่าตอนแรกไอ้น้ำผุดเนี่ยมันอยู่ตรงนู้นไง
อ่า
ตอนนี้พออ่างนู้นใหญ่ก็เอาตัวนี้ลงนี่เดี๋ยวเอาตัวนี้ลง
อืมอืมอืม
กังหันน้ำ
อืม
เดี๋ยวเอากังหันน้ำไปลงตรงนู้น
อืม
เนี่ยใช้กังหันน้ำไปลงตรงนู้น
นี่กังหันน้ำ ถ้าถ้ามันมีน้ำลงมาตรงนี้
อ๋อมันก็จะนี่ไงมันก็จะ
มันกระดกไหมมีการกระดกไหมอ่าสมมติว่ามีน้ำนี่ไง
น้ำก็เป่า เนี่ยมันจะดังป๊อกป๊อกเนี่ย
แล้วก็
อ่า
เนี่ยตอนนี้จะมาถ้าใช้อะไรจะไปตำข้าวได้นะตำข้าวเนี่ยปก
อ่า ตำข้าวตำข้าว พลังงานน้ำตำข้าวจำลอง
ปกเออตำข้าว
เหมือนเราอะจะวูบฉันก็เลย พยายามเดินไป
ไปดูตรงนู้นหน่อยป่ะที่สวนตรงนู้นน่ะ
อ่ะมา
นะมาแล้วดูให้ครบแล้วเดี๋ยว
อ่าดู
นะแล้วเดี๋ยวขึ้นไปนั่ง ดื่มกาแฟชมวิวข้างบน
อ่า
อ่านี่อันนี้อันนี้อันนี้อะไรเนี่ยร้านนี้
อันนี้ก็เป็นที่เก็บเครื่องมือสวน
เก็บเครื่อง
แล้วก็เป็นโต๊ะที่นั่งดื่มกาแฟได้
อ๋อมีเครื่องมือสวนเครื่องมือนี้ก็ยังใช้งานได้นะ
อ่า ก็ใช้งานเพราะยังใช้อยู่เป็นปกติ
เหรอ
อันนี้เป็นวิถีชีวิตเลย
อืม
นะเป็นวิถีชีวิตที่พอเราทำสวนแล้วเครื่องมือสวนจะอยู่จุดนี้
อืม
ถ้าเป็นเครื่องมือพวกช่างไม้ก็จะอยู่ด้านนู้น
อืม อืม
นะ
เหรออันนู้นอันนู้นเก็บเก็บไม้กงไม้กวาดดูที่มันเป็นยังไงเป็นระเบียบวางยังไงใช้ประดิษฐ์
ก็จะแยกกันไว้ อ่าอันนั้นก็เป็นเก็บ อ๋อก็ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง เก็บอันนี้อย่างว่านะลูกเสือเก็บไม้พองไว้นะไม้ง่ามไม้พองไว้ด้านบน
อืม อ๋อ อืม
นะเอาเก็บไว้ตรงนี้
อ๋อ อ๋อ
ไอ้ตรงนู้นก็เป็นมุมที่ทำปุ๋ยชีวภาพ
อืมอืมปุ๋ยชีวภาพ
อ่าเพราะว่าทำปุ๋ยใช้เอง ทำปุ๋ยใช้เอง
ด้านโน้น อ๋อหมักไว้แล้วอ้าวทีนี้เข้ามาในซุ้มนี้
อ่า อ่า
ซุ้มนี้เป็นซุ้มสวน
อ่า
สวนสวนหย่อมใช่ไหมสวนให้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 ลูกค้ามานั่งเล่น
อ่าใช่ อ่าให้ให้เป็นสวนสวน
นะไปดูข้างในเนี่ย นี่ท่านผู้ชมเข้ามาดูข้างในนะจะโอ้โห
อ่ามาแล้วแวะมาอีกนะบอกว่าแวะแล้วแวะมาอีกเนี่ย
นะ แวะมาอีกนะ
อ่า
ข้างบนก็จะมี
ก็
ลักษณะเป็นเป็น
อ่า เป็นบันไดขึ้นไปนอนนอนเล่นข้างบนได้
ไม้ไม้แบบ อืม เออเออ
อ่ามองด้านข้างได้
อ่าไป
อ่ามองด้านข้าง
เด้อ อ่าสิ่งนี้
อ่า
นี่มีไม้ไม้ไม้งามลูกเสือ
อ่าในพื้นที่เก็บไม้งามลูกเสือ
ไม้งามลูกเสือ อันนี้สินะเป็นไฮไลท์ตรงนี้เนี่ยมันอะไรเนี่ยตรงเนี้ยอ่ะ
อืม It's มัน เป็นชีวิตของฉันไง
It's my life กระต๊อบนาแม่นะ
It's my life เนี่ย เป็นที่รวมพลของกลุ่มกิฟกราฟ
อ๋อเป็นกลุ่มที่มา
คนกลุ่มกิฟกราฟเนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ย
กลุ่มเพื่อนฝูงที่มานั่งสังสรรค์กันนะอืมกลุ่ม
อ่าที่มากันอันนี้มาประจำทุกเดือน
อ๋อ
รวมพลกลุ่มกิฟกราฟ
นี่นะข้างบนขึ้นไปได้ไหมเนี่ยขึ้นได้ด้วยนะอืม
อ่าได้ ขึ้นบนก็ต้องเดินเป็นขั้นขึ้นไป
เนี่ยลูกค้านะที่มาขึ้นไปนั่งเล่นข้างบนได้สบาย
อ่าได้ขึ้นนั่งเล่นได้
เนี่ย นะ
ไปนอนจิบเบียร์ได้
อืมแต่ถ้าถ้าถ้าเอาเบียร์เอาเครื่องดื่มขึ้นไปนะ
ก็ต้องถือไปเอง
ถ้าตึงๆแล้วเวลาลงเนี่ย ก็
ต้องคานลง
ต้องต้องลงให้ดีระวังหน่อยอาจจะร่วงลงมา
อ่า
ส่วนนี้นะมีโต๊ะอาหารนะนี่โต๊ะอาหารโอ้เต็มเลยเนี่ยในสวนเนี่ยสวน
คานลงคานลง โต๊ะอาหาร
นะร่มรื่นมากเนี่ย
อ่า อ่า
นะนั่งได้โอ้รับแขกได้เป็นร้อยคนเลย
โอเค
นี่เรายังมีมีมีเวทีด้วยนะ
น่าเวทีสไตล์ของลูกเสือ
เวทีนี่อืม
สเกล
มีนักจะมาร้องคาราโอเกะจะมาสังสรรค์ก็ยกเครื่องเสียงมา
อ่ายกเครื่องเสียงมา
เออยกเครื่องเสียงมาที่ร้านไม่มีบริการคาราโอเกะนะใครจะร้องก็เอาเครื่องเสียงมาร้องกันเอง
อ่า อ่าได้
นะ ส่วนนี้นี่จะมีโต๊ะซิ่งนี้อีก
อันนี้เป็นมุมซ่อนกิ๊ก
มุมซ่อนกิ๊กเหรอเออมันซ่อนตรงไหนเนี่ยซ่อน
อ่ามุมซ่อนกิ๊ก ก็หลบหูหลบตาหน่อย
เออ หลบหูหลบตาหน่อย
หลบหูหลบตาหน่อยเป็นมุมซ่อนกิ๊ก
นะ นี่ เขาบอกไว้ตรงนี้นะมุมซ่อนกิ๊กเพราะฉะนั้นใครที่พากิ๊กมามาตรงนี้ได้เลย
อ่า มุมซ่อนกิ๊ก อ่าถ้าพากิ๊กมามาอยู่ตรงนี้
แล้วคนเขาเดิน
รับรองรถวิ่งไปวิ่งมาไม่เห็น
ไม่เห็น
นะ
<laughs> ดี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 
เพราะว่ารถก็จอดนู่นแล้วรถจอดห่างอยู่แล้ว
ใช่ใช่นี่ม้าม้าม้า ถ้าเด็กๆมาก็มานั่งเล่นตรงนี้ได้เลยเนี่ย
อ่าก็ อันนี้พยศนะเนี่ยเวลาถ้าคนขี่เป็นมันโยกเยกได้นะ
เหรอโอ้น้ำหนักน้ำหนักมัน
อ่า อ่าถ่วงน้ำหนัก
มันไปข้างนึงมันจะกระดกนะ
แต่ยังไงมันก็ไม่หล่นอ่ะ
ร่วงลงมาเลยนะอืมอืมอืม
อ่า
โอ้อันนี้ไอ้นี่เป็นไม้นี่เราเอาทำทำเองหรือว่าไปซื้อมาเนี่ย
อ่าอันนี้ เหมามาแล้วประกอบไว้อันนี้เดี๋ยวจะไปปรับปรุงใหม่ละ
อ๋อ อืมอาศัยว่าเราเรามีเครื่องมือช่างอยู่แล้วก็ทำได้นะอืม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 
อ่าทำเอง ใช่ ก็ทำ ทำใหม่ ก็ทำใหม่เรื่อย
จุดนี้อืมแล้วต่อนี่มีสายน้ำมันเป็นอะไรตัวเนี้ย
ๆอ่าอันนี้ก็ติดสปริงเกอร์
อ๋อปล่อยปล่อยปล่อยขึ้นไปแล้วพ่นลงมาอืมอืม
อ่าปล่อยสปริงเกอร์
โอ้ร่มรื่นนะถ้าผู้ชมดูที่เนี่ย นะร่มรื่นมากแล้วเข้ามาสั่งอาหารทานตรงนี้รับรอง
อ่า
นะเพลินเลยแต่ว่าเสียงเสียงรถจะดังสักหน่อยหนึ่งแต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์รถ
แต่ก็มองไม่เห็นละ
รถก็จะน้อยแต่ว่าอาศัยได้ได้ได้ต้นไม้ข้างบนเนี่ย
เอามีต้นไม้ซอฟเสียงไม่หมด
เห็นไหมต้นไม้ข้างบนมันทำให้ร่มรื่นนะแล้วก็กรองนะกรองเสียงกรองแสงได้นะเออเดี๋ยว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 มาดูอีกตรงไหนอีกมามามา
อ่า นี่นี่นี่
นี่โต๊ะโต๊ะอาหาร
อ่าก็เป็นโต๊ะอาหาร
นะ เออลูกค้ามานี่เป็นร้อยคนก็รับสบายนะ
อ่าได้ได้
สบายเลย
ก็อยู่กระจายกระจายกันไป
คือข้อดีคือมันร่มรื่น
อืม อ่า
นั่งตรงไหนก็ได้
นั่งตรงไหนก็ได้
อืมอืมอืมนี่มีมุมปลั๊กไฟนะ
อ่า
จะใช้ไฟ
มาดไฟ
ใช้เครื่องเสียงอะไรที่จะมาจัดกิจกรรมรวมกลุ่มกันก็ตรงนี้ได้เลยนะ
อ่า จะ <coughs> ก็
เตรียมไว้อย่างดีเนี่ยความร่มรื่น
นี่ทำหลังคาคลุมให้เขา
นะ อันนี้ก็เป็นทางเดินเนี่ยใช้ใช้ก้อนซีแพคมานะแล้วก็มาเรียงไว้นะก็ท่านที่มาทานอาหารหรือว่ามานั่งดื่มกาแฟเนี่ย ท่านสามารถดูแบบอย่างนะศิลปะหรือว่าการสร้างสรรค์งานก่อสร้างต่างๆในภายในบ้านได้เลยนะครับส่วนนี้นี่เนี่ยนะที่ที่จะเห็นมีมีรูปรูปรูปเสือเนี่ยรูปรูปเสือเนี่ย
อืม เฟอร์นาลี
เออมันมีความเป็นมายังไงในรูปเสือเนี่ย
อ๋อเฟอร์นาลีนี่ก็ คำปฏิญาณไงสามไอ้สามแฉกอะคำปฏิญาณสามข้อ
เออ เออ ที่เอามาติดตรงนี้แสดงว่า
อ่า
แสดงว่า
เป็นลูกเสือ
ท่านสมนึกจะต้องเกี่ยวข้องอะไรกับลูกเสือใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
ถึงได้มีมีอุปกรณ์อะไรต่างๆอ๋อ
อ่าแล้วเฟอร์นาลีสองข้างจะมีดาวสองดวง
ลูกเสือเก่า
ดาวแต่ละดวงก็มีห้าแฉก
อืมอืม
ก็หมายถึงกฎสิบข้อ
อ๋ออ๋อ
อ่าอยู่ในนี้มองได้หมดกฎสิบข้อนี่มีทุกข้อนี่นี่ข้อเก้าเนี่ย
อ๋อ นี่ อืมใช่เนี่ยก็เก้าลูกเสือเป็นผู้มัธยัสถ์
นี่ข้อข้อเก้าโน่น อ่าน่ะข้อเก้า
แสดงว่าใครเข้ามาในนี้เนี่ย
อ่า
นะมาเรียนลูกเสือได้เลย
นี่ข้อสองนี่ข้อสอง
<laughs> นี่ข้อสองลูกเสือมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เห็นไหม
อ่า อ่า อ่าแล้วก็ข้อหกก็จะอยู่มีครบสิบข้อ
นะเออเออ นะ
แต่ไม่เลี้ยงหรอก
มีคำปฏิญาณ
เออ
ไม่ได้เลี้ยงไปหากันเอง
แต่ไม่เรียง เออเอะ
<laughs> ไปหากันเอง
ไปหาเอง
มีเด็กคนนั้นไงบอกผมได้หนึ่งข้อแล้วครับหนอนยุงตรงไหนมันบอกว่า
นี่นี่เนี่ยโต๊ะ โต๊ะนะอ้าวเดี๋ยวทีนี้มาส่วนนี้
เก็บตก
ส่วนนี้นี่ส่วนเจ้าของร้านอาหารละ
อ่า เอาส่วนเจ้าของเจ้าของนี่เอาวะ
ร้านอาหารนะส่วนร้านอาหารครูตุ๊กมา
อ่าเดี๋ยวเดินชมเลย
มาจะจะ
ร้านอาหารหัวยุ่ง
เออ
อะไร นี่แหละธรรมชาติ
ดึงเสื้อดึงเสื้อดึงเสื้อเออ เอาละนะอันนี้คือครูตุ๊กเจ้าของร้านอาหาร
ร้านอาหารลืม อ่า
นะคนละส่วนกับคุณสมนึกนะแต่ว่าเวลากลางคืนนี่ก็ไปนอนบ้านเดียวกัน
คนละส่วนค่ะกาแฟ
เดี๋ยว
ไม่ได้นอนคนละบ้านไม่ใช่ว่า
เป็นกิ๊กกันตอนนี้เป็นกิ๊กมันไม่ตื่นเต้นไงตอนอายุมากแล้วมีกิ๊กก็ดีนะ
เอ้า เออเออเออ เอาเอาไปดูเนี่ยเออ
เออ
อ้าว
กระชุ่มกระชวย
แล้ว
อ้าวร้าน
ร้านอาหารของเราเนี่ยเปิดเวลาไหนเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว
ก็สิบโมงก็เปิดแล้วค่ะ
ละสิบโมงเช้าเห็นบอก
สิบโมงเช้าก็เปิดไปจนถึงประมาณสามทุ่ม
ถึงสามทุ่มครึ่ง อืมสามทุ่ม
คือครัวน่ะปิดสามทุ่มแต่เวลาถ้าเกิดมีลูกค้านั่งก็
อืม อ่า
สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่ง
คือ
ค่ะ
คือตุ๊กเขาพยายามที่จะให้
อืม
ไปบ้าน
มันเป็นเนื้อใช่ไหมหมู
อืม
หมูกระทะเนี่ยก็อยากให้ทานหมูกระทะกลางวัน
กลางวันก็
อ๋อ
เพราะว่าเราอายุมากแล้วเนี่ยเราทานเนื้อไปทานตอนเย็นเดี๋ยวหลับ
เปิดกลางวันก็เปิด
อ๋อให้มันย่อย
พอหลับแล้วเดี๋ยวก็เป็นเหตุของกรดไหลย้อน
อืมอืม
ตอนตอนนี้ก็มีคนมาทานหมูกระทะกลางวันเยอะ
มันก็เป็นหมดอ่ะ เออ
อ๋อหมูกระทะเยอะ
นี่เราให้ความรู้ไปด้วยเพราะเราเป็นครู
เมื่อวานนี้ก็มีมาหลายโต๊ะ
อ๋ออากาศไม่ร้อน
ตอนนี้มานิยมทานหมูกระทะกลางวันกัน
อ๋อ อ๋ออ๋ออาหาร
เมื่อก่อนก็มาทานแต่อาหารตามสั่ง
ก็
อ่า
แต่ข้าวอะไรพวกนี้
ก็ตามชื่อร้านนะครูตุ๊กหมูกระทะ
แต่เออ ค่ะก็
อ้าวเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ที่ดูโต๊ะ
ป้ายป้ายอยู่ข้างหน้าค่ะป้ายอยู่ข้างหน้าแล้วเดี๋ยว
อืม เออนี่มีโต๊ะเยอะนี่รับแขกรับลูกค้าได้วันวันหนึ่งก็หลายอยู่นะ
เดินเข้าทางหน้าเดินเดินไปทาง ก็หลายแต่ก็เป็นบางวัน
อืม
บางวันก็เยอะอยู่
อ๋อ
แต่บางวันก็อาจจะมีไม่มากก็นั่งกันเพลินๆชิว
นี่ อ๋อถ้ารถจอดด้านหน้านู้นไม่ไม่พอก็มาจอดตรงนี้ได้
ๆค่ะ แต่ส่วนใหญ่ถ้ามาทานหมูกระทะก็มาจอดด้านหลัง
นี่
เพราะว่าจอดได้ทั้งซอยแหละ
อืม อืมแต่ด้านด้านด้านหน้าก็กาแฟ
นู่นก็ไปจ้างเขาถากหญ้าถากอะไรไว้สำหรับเวลามาเลี้ยงกันหลาย ๆคันเนี่ยเขาก็จะไปจอด
อืมอืมอืม อืม
ที่ข้างรั้ว
นี่มีป้ายนะ
แต่ถ้าเป็นรถบัสมาก็จอดข้างบน
อืม
นี่ป้ายป้ายกุตุก
ครูตุ๊กหมูกระทะนะกลางคืนนี่ก็รถมาจอดตรงนี้ไฟสวยเลยนะเนี่ยกลางคืนเนี่ยนะประดับประดาเนี่ยสวยงามมากเลยอืม
ไปไปเยอะกลางคืนก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง
นี่เห็นไหม
เนี่ยก็จะปกติกลางวันก็เนี่ยมาจอด
นะ อ๋อแล้วครูตุ๊กนี่เป็นแม่ครัวเองรู้ว่ามีเรามีแม่ครัวประจำอยู่ด้วยมีแม่ครัวด้วย
มีมีแม่ครัวแม่ครัวมีหลานหลานทำอาหาร
บางบางบางส่วนเราก็ทำเอง
ใช่เออบางส่วนก็ทำเอง
บางส่วนก็มีลูกมือเพราะว่าทำไม่ไหวมันเยอะ
ใช่ค่ะเป็นคนเตรียม
อืมอืมอืม
ส่วนมากจะเตรียม
นะ
อุปกรณ์เตรียมอาหารเตรียมเครื่องเตรียมอะไรพวกนี้
อืม เออ แล้วอาหารนี่เราเราไปเรียนมาจากไหนหรือว่าดูตาม YouTube หรือว่า
อ่ะ ก็ อาศัยก็เคย
ครูพักรักจำอะไร
น่าจะเป็นภูมิพักรักจำ แล้วก็ปรับปรุงตามที่ลูกค้าบอก
<laughs> มี มีมีประสบการณ์นะมีประสบการณ์ในการทำอาหาร
เออใช่ใช่ วันนี้ลูกค้าบอกเออวันนี้นายน่าจะ
เออ
เออรสนี้นะมันเค็มไปหรือว่ามันหวานไปแล้วคือมาก็บอกได้ว่าชอบรสไหนหรือว่า
อืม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  อ๋อ เอออืม
เออสั่งอาหารกะเพราอย่างเงี้ย
อืม
เอาเผ็ดน้อย
อืม
แต่ถ้าเป็นเด็กๆบางทีก็บอกขอน้ำตาลน้อย
เออนะโอ้ย
<laughs> เพราะที่นี่จะไม่ค่อยเน้นทางหวานใครเขาชอบก็เขาก็จะสั่งพิเศษ
ใช่ อ๋อ ครับ
ก็ก็แล้วแต่
ครูตุ๊กใจดีนะครูตุ๊กใจดีก็มาใช้บริการดูนะ
<laughs> ก็ บางทีมาทานหมูกระทะแต่ขอเป็นอะไรจิ้มจุ่ม
อ่า อ่า อ่าจิ้มจุ่ม
<laughs> จิ้มจุ่มก็มี <laughs> ถามก็ทำให้ได้นะก็ไม่ไม่ได้
อ่าตรงนี้อันนี้นี่มีตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ service นะ
อะไร จ้ะ อ่านี่ก็เป็นเคาน์เตอร์เวลาลูกค้าเข้ามาทานอาหารมาสั่งมาติดต่อ
เออ ครับ ชุดเล็กสองร้อยสิบเก้าบาทชุดใหญ่สามร้อยสิบเก้าบาทแล้วมันต่างกันตรงไหนสองชุดเนี่ย
อ่าค่ะ อ่าเป็น ก็ปริมาณจะต่างกัน
อ๋อ
เพราะว่าอย่างชุดใหญ่เนี่ยก็ประมาณทานทักสามคน
อ๋อ
หรือว่าสี่คน
ก็แสดงว่าใช้
อ่าถ้าถ้าชุดเล็กอาจจะคนหนึ่งสองคนอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช้ลูกค้าเป็น
แต่บางทีเขามา
เป็นตัวกำหนดนะว่า
คนเดียวเออเขามาคนเดียวอะชุดเล็กอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เพราะสั่งมาคนเดียวไปสั่งชุดใหญ่มันก็
ค่ะ มันก็ไม่หมด
นี่นี่บ้านครูใหญ่ นะสิทิพย์สิริทิพย์สุรกุลนะตรงนี้เป็นส่วนครัวแล้วนี่เคาน์เตอร์
อ่า
service นะ
อ่าตอนนี้ก็มีที่นั่ง
เออเนี่ยคนละส่วนกัน
เป็นศาลา คนละส่วนคนละส่วน
รายได้รายได้ไม่แบ่งกันไม่ไม่
ไม่ไม่แบ่งค่ะไม่แบ่ง
เออคนละส่วนนะคนละส่วน
รายได้ไม่แบ่งกัน
คนละส่วนรู้สึกก็ไม่ไม่ต้องแบ่งเพราะว่าเขามีกำไรเขามีกำไรทั้งสองฝ่ายเลย
ไม่ต้องแบ่ง เขามีกำไร
นะ
ก็พออยู่ได้พอ
เออ เนี่ยนะก็จริงๆแล้วท่านผู้ชม
ให้เด็กเขามีรายได้กัน
นะตรงนี้ก็เป็นงานอดิงานอดิเรกนะเพราะว่าทั้งสองท่านนี้ก็เป็น
เออก็ ก็ทำไปอย่าซีเรียส
ข้าราชการที่เกษียณอายุมาแล้วแล้วก็ใช้เวลาว่าง นะ ให้เกิดประโยชน์นะก็เหมือนกับท่านอื่นๆทั่วๆไปนี่แหละนะมา
ค่ะ มี พอดีไอ้สาหร่ายตอนนั้นแดดมันไม่ค่อยลงเนี่ยเดี๋ยวต้องพอดีว่าจะปรับออก
ทำอาหารขายบ้างอะไรบ้างนะ เห็นไหมมีมุมเล็กมุมน้อยมี
มีหลายมุม
อืม
แต่ตอนนี้มุมหลายๆมุมต้องได้ปรับแล้ว
ใช่
ตรงนี้ก็ต้องได้ปรับอีกแล้ว
แต่ว่าเอ๊ะแต่ว่าจัดแบบเนี้ยต้นไม้มากก็ต้องมีคนดูแลใช่ไหม
ค่ะ
ปรากฏว่าคนดูแลสวนก็ต้องเป็น ก็คุณสมนึกนะคุณสมนึกก็ดูแลนะ
คุณสมนึกดูแลสวน
ก็ในในแต่ละวันก็ เป็นเจ้าของร้านด้วยเป็น
เออเป็นคนสวนด้วย
คนสวนด้วย นะนึกจะเอาอะไรมาปลูกก็เอามาเอาอะไรทิ้งไปก็ก็ตัดสินใจได้เองหมดเลยไม่ต้องถามใคร
<laughs> ค่ะ เอาเอาแต่ทิ้งเลย <laughs> อะไรจะตัดทิ้งไงก็ตัดเลย
นะ อืม นะครับบริบทตรงนี้นะร่มรื่นมากเลยครับทุกผู้ชมดูที่เนี่ยโอ้โหต้นสัก
<laughs>
นะแล้วก็ต้นไม้ใหญ่นะในแต่ละวันเนี่ยเห็นไหม
จะล่มไหนกลางวันเนี่ย
อืมโอ้โหไม้ใหญ่ร่มรื่น นะ
มันก็เปลี่ยนไปตามฤดูนะอยากฤดูอะไรอ่ะ
ใช่ใช่
ร่มๆอ่ะฤดูเนี้ยเดี๋ยวฤดูหน้าก็จะเป็นอีกแบบแล้ว
อืม อืม มันจะร่วงใช่ไหม
<laughs> ใช่มันจะร่วง
คุณร่วง
มันก็
แล้วมันก็จะโล่งโล่งไปหมดอ่ะ
ส่วนมากมันเป็นใบสัก มันก็เลยจะร่วงก็จะได้อาศัยทีนี้ก็อาศัยลูกต้นว่าแล้ว
อืม อ่า อืม อ่าอ่า
ก็ยังมีต้นว่าพอได้
หน้าหนาวหน้านั่ง
แต่ถ้าหน้าหนาวหน้าฝนอะไรช่วงเนี้ยก็ มันจะร่มมันจะเย็น ถ้าหน้าร้อนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ก็จะเปิดสปริงเกอร์ให้มันเย็นก่อน
อ๋อ
เพราะมันจะได้ร่มไอ้นี่ไงได้ร่มต้นต้นว่าใหญ่
อืมอืมอืม
แล้วก็พอนั่งได้ หรือไม่ก็ไปนั่งในห้องแอร์ก็ได้
ก็มีนะมีห้องแอร์ไว้บริการด้วยนะสามสิบคนนั่งได้สบายเลยห้องแอร์นะเออเออ
ถ้าหน้าร้อนก็จะมีห้องแอร์ ใช่ใช่ มีห้องถ้าร้อนๆก็เปิดห้องแอร์ให้แต่ส่วนมาก
อ่ะไปเดี๋ยวเราเดินไปมุมมุมกาแฟต่อไปชิมกาแฟไป
ไปชิมกาแฟดีกว่า
ไปชิมกาแฟ
จะได้ดูรสชาติเป็นไง
วันนี้นะตอนเช้านะผมอยู่ที่บ้านเนี่ยไม่ดื่มกาแฟเลยจะมาดื่มกาแฟที่ร้านเนี่ยมาชิมกาแฟบาริสต้า
<laughs> ไหวไหม เหรออ๋อลองลองลองชิม ค่ะ นี่ก็มีมุมนั่งเล่น จัดไปเรื่อยแหละเดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็เปลี่ยน
ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะลูกค้ามาจะได้เห็นแปลกๆใหม่ๆอ่ะมาเรามาตรงนี้มา
<laughs> ค่ะเปลี่ยนไปเรื่อย
นี่สิ่งนี้ก็เป็นโซนหนึ่ง
นี่เมื่อวานก็เพิ่งจะเปลี่ยน
นะเป็นโซนหนึ่งนะ
ตรงนี้ก็ว่า
ก็เนี่ยเดินเล่นบ้างอะไรบ้างนะลูกค้าที่มาเนี่ยเป็น
ว่าจะจะหาที่นั่งมาตั้ง
อืมเป็นเด็กก็ได้นะผู้สูงอายุก็ได้ทุกเพศทุกวัย
กาแฟเย็น
รับได้หมดทุกบรรยากาศนะอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกาแฟตรงนี้นะอ่ะมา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 
กาแฟบาง
อืมอืมอ้าว
เอา
เออชิมอันนี้เป็น
ก็จะเป็นอิตาเลียนโซดาเป็นอะไรพวกเนี้ยก็จะทาน
เป็นคาปูชิโน่ร้อนเอออันนี้อันนี้คาปูชิโน่ร้อน แล้วก็อันนี้อเมริกาโน่นะชิมดูนะรสชาติกาแฟ
เติมอะไรบอกได้ขอได้
อืม อืม
จะเติมอะไรเลย
<laughs> เติมอะไรบอกได้ขอได้
อืมอันนี้เป็นกาแฟ
ไม่ไม่ใส่อะไรกาแฟล้วน
กาแฟ
อันนี้เป็นมันเป็นมี
กาแฟที่ไหนนะ
ป่าดอยช้าง
ต้นต้นดอยช้างนะ
ดอยช้าง
ดอยช้าง
ดอยช้างนี่ก็อืมอืมอืม
จากศูนย์วิจัยอ่ะ
ศูนย์วิจัยดอยช้าง
อาจารย์พิสิทธิ์
ไปซื้อเองเลยเหรอคะ
ใช่
อืม
ไปซื้อเองไปครั้งเองเลยแล้วก็ต่อมาตอนนี้อาจารย์เขาส่งให้
ใช่ไปดู
ล่ะ
ใช่ใช่
อ่ะแล้วเวลาเวลากาแฟ
ประมาณสามวัน
กาแฟหมดแล้วเนี่ยเราทำไง
สั่ง
ฮะ
สั่ง
สั่ง
ส่งส่งเคอรี่มา
สามวันเอง
ใช่ใช่
อืมเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมัน
มัน
เพราะเขา
ใกล้นี่
เดี๋ยวนี้สะดวกแล้ว
นะ อืม
เขาจะ
พอดี
อืม
ลงเขามาอาทิตย์ละสองครั้ง
อืมอืมอืม
ลงเขามาสองโล
แล้วก็สั่งไปล่วงหน้าพอเขาลงมาเขา
ถ้าสั่งล่วงหน้าประมาณสามวัน
อืมอืม
ก็มาส่ง เพราะว่าเดี๋ยวนี้พอดีมีไม่เมื่อก่อนนานเขาต้องมาส่งในเมืองเนาะ
อืมอืม
ใช่
อืม
ตอนนี้เขาบอกว่าแถวที่ใกล้ๆเขาแหละพอลงจากเขาจากดอยมา
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ก็มีไปไปเปิดอยู่มีสาขาอยู่ ก็เลยง่าย
เพราะตอนนั้นเราไปดอยช้างเราไปนอนอะไรกาแฟอยู่เจ้าเสร็จแล้วตอนสายๆก็ลงมาที่
คือกาแฟตัวเนี้ยมัน
ที่ดอยช้างอ่ะ
มันอาจจะ
อืม
อืม
ไม่ถึงกระตุ้นให้ไม่ให้ไม่หลับนะเพราะว่าคาเฟอีนอ่อน
อืมอืม
อาราบิก้าเนี่ยคาเฟอีนอ่อน แต่ถ้าโรบัสต้าเนี่ยคาเฟอีนมันมันมีคาเฟอีนมากกว่าสี่เท่านะ
อืม อืม
มากกว่าโรอาราบิก้า เนี่ยมันเพิ่งออกดอกกันเนี่ยกาแฟ
ออกดอกอยู่
เนี่ยเพิ่งออกดอกเนี่ย
ปลูกมาครบปีพอดีเลยบ้างเนี่ย
ยังไม่โรยดีเลย
อืม
ปลูกมาปีพอดีกินไป ตอนนี้ออกดอก
ออกดอกเดี๋ยวรอดูลูกมันไม่รู้จะติดไหม
ถ้าต้นสูงประมาณเนี้ยประมาณสองเมตรสามเมตรนี่ก็เป็นพุ่มสวยละ
นี่ไงต้นเตี้ยอยู่
อืม ปลูกให้ดูแล้วก็พอมัน
แต่ก็มีมี
เนี่ยอันนี้ก็ปลูกไว้เนี่ย
พอมันมีลูก
ดอกอยู่อยู่ในกระถาง
มีลูก
นั่นแหละ
แล้วค่อยมาออกดอกมันจะ
ก็จะ
วันนั้น
สวยนะ
ให้
ถ่ายได้ถ่ายดอกไว้ตอนใหม่
ให้คนกินกาแฟได้เห็นต้นกาแฟ
ประมาณสามเมตร
ให้เห็นลูกกาแฟ
สูงประมาณสามเมตร
เป็นยังไง
เนี่ยพุ่มประมาณเนี้ยพุ่มประมาณเนี้ย
วันนี้ที่บ้านเนี่ยเวลาปลูกแดดมันหายาก <laughs> ต้องหาที่ร่มๆปลูก
ต่ออาราบิก้ามันก็อยู่อะลม
แต่พอดีได้ร่มไปตั้งหน้าบ้านกันเลยได้ได้ออกดอก สวยอยู่
ที่ เนี่ยที่มาตอนเช้าๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ากลัวตอนบ่าย เดี๋ยวฝนตก
อืม
โอ้ใช่ใช่
พอบ่ายแล้วฝนตกละ
กับวันนี้ฝนตก
อเมริกาโน่อันนี้อันนี้
ลาเต้
นี่นี่นี่
อเมริกาโน่
อันนี้คาปูชิโน่ อันนี้อเมริกาโน่นะนะอันนี้นะก็
ก็เอาอเมริกาโน่ไปใส่น้ำแข็งทุบๆกับเป็นโอเลี้ยง
ก็เป็นโอเลี้ยง
โอเลี้ยง
ก็ชื่อมันให้มันแปลกๆงั้นนะ
ให้
โอเลี้ยงแต่
ชื่อให้เพราะๆหน่อย
ต้องใส่น้ำตาลนะ
อืม
ถ้าโอเลี้ยงต้องเพิ่มน้ำตาลไปหน่อยนะ กาแฟล้วนๆไม่ได้ไม่เป็นไม่เป็น
คือ
ไม่เป็นไม่หวาน
ก็ตอนแรกมันก็ออกมามันก็เป็นเอสเปรสโซ่นั่นแหละ
ใช่
ใช่
หนึ่งส่วน
เอสเปรสโซ่เนี่ย
อ่า
นะ
แต่มันปริมาณน้ำมากกว่า
ทีนี้พอไปเติมน้ำเข้าอีกประมาณเท่าตัว
สาม
เข้าตัว
เท่าตัว
มันก็จืดมันก็ไม่ค่อยมี
ก็เป็นอเมริกาโน่แต่ถ้าใครไม่ชอบแก่มากนะก็เติมน้ำไปอีกส่วนหนึ่งเป็นสองต่อหนึ่ง
ใช่
ใครชอบอ่อนก็เติมน้ำไปอีกเป็นสามต่อหนึ่งก็แล้วแต่ชอบ
คือ คือไอ้ไอ้กาแฟเนี่ยเวลาชงเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ เอ่อตอนที่เราใช้แรงกดและใช้เวลากี่วิ
ใช่ใช่
ตรงนั้นเนี่ย
ก็หา
เพราะว่าอะไรที่เป็นกาก มันก็รีดเลยเราไม่รู้นะ มันจะมี
เราก็ต้องเขาเรียกหา
มีเวลา
perfect shot นะช็อตที่สมบูรณ์ที่สุด
นี่ก็ใช้อยู่เพราะว่า
ในเวลานั้น
ให้ลูกลองทำดู
ร้านกาแฟมีอะไรฝากถึง
อ๋อ
ลูกค้าบ้างครับ
ครับถ้าผ่านมาทาง ชลบุรีศรีราชาก็แวะได้นะ
อืม
ถ้าใครที่ไม่รู้จักก็วงเวียนหมาหลงอ่ะ
วงเวียนหมาหลง
อ่าวงเวียนหมาหลงอยู่กับวงเวียนหมาหลงเลย
จากศรีราชามาประมาณกี่กิโล
นะครับ กาแฟบ้านครูใหญ่อยู่กับวงเวียนเลย
อืมอร่อย
ราชาก็สิบ
นะ
สิบสาม
มีเวลาก็มาพักผ่อนแต่ถ้าไม่มีเวลาอย่าแวะนะเพราะแวะแล้วมันต้องใช้เวลานาน
อืมอืม ใช่ใช่
นะ เพราะบางทีสองคนผัวเมียแวะกันมาไอ้ เมียยังอยากจะดูยายผัวจะกัดกันแล้วแล้วอย่างเงี้ย
ดื่มกาแฟแล้วยังนั่งชมวิวต่อนะ
แหม มาขัดใจเปล่าๆนะมันมี
อืมอืมอืม
มันมี จะได้รับสิ่งที่มากกว่ารสชาติของกาแฟถ้ามาที่นี่
อ่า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 
นะครับ
อืม
อืมชาก็หอม
อืม มันมี ให้ดูในเรื่องของวิถีชีวิต นะ ดูในเรื่องของวิถีชีวิตได้หลายๆอย่างจะเป็นงานฝีมืองานไม้ นะก็ดูได้
ในส่วนของครูตุ๊กอ่ะร้านอาหารครูตุ๊กมีอะไรจะ ฝากถึงลูกค้าฝากถึงท่านผู้ชมบ้าง
ก็ หมูตุ้มหมูกระทะก็ปกติหมูกระทะก็จะขายกันตอนเย็นๆค่ำๆนะคะ
อืมอืม
ตอนนี้ที่ร้านก็มีเปิดบริการกลางวันนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าก็สนใจแล้วก็ ถามกันบ่อยๆว่าขายไหมขายไหมกลางวัน ตอนนี้ก็เปิดแล้วนะคะ ก็ถ้าอยากทานหมูกระทะกลางวันนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีบางคนบอกทานเย็นๆแล้ว มันแน่นเกินไปนอนแล้วไม่สบายพักผ่อนไม่สบาย
พักก่อน ท้องอืด
ก็มาทานกลางวันได้นะคะ นอกจากอาหารตามสั่งแล้วก็ขายหมูกระทะด้วยนะคะ ในช่วงนี้ก็เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้านะคะก็ร้านก็จะปิดครัวประมาณสามทุ่มนะคะแต่ถ้าลูกค้าก็จะนั่งต่อได้อีกเล็กน้อยถึงสามทุ่มครึ่งนะคะ แต่ถ้าทางที่ดีจะมาก็โทรมาก่อนนะคะ
โทรมาก่อนนะมีเบอร์
เพราะว่าที่ร้านไม่ได้มีลูกจ้างหรือว่ามี คนเยอะบางทีแบบว่าไปธุระก็คือ <laughs> จะไม่มีคนทำ
มีเบอร์ไหมเบอร์ร้านเบอร์ร้านเบอร์
อ่า เบอร์ร้านก็จะเป็นศูนย์เก้าแปดห้าสองสามหกสองเก้าสาม ค่ะ
ศูนย์
ก็
อืม
ไม่อยากให้มาแล้วผิดหวังนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยมาจากไกลๆ
อืม
นะคะบางทีก็มาจากแปดริ้วก็มี แต่เขาก็จะโทรมาก่อนว่าร้านเปิดไหมหรือว่าชลบุรีอย่างเงี้ยเขาจะโทรมาว่าร้านเปิดไหม เพราะว่าเขาเคยมาแล้วเคยคุยกันแล้วว่าเราไม่ได้มีลูกจ้าง
บอกเลย
เพราะนั้นบางทีไปธุระ
อืม
หรือว่าไปไหนอ่ะ บางที มันจะไม่มีคนช่วยทำบางทีอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันเราก็บริการแล้วมันไม่ดีไงใช่ไหมบริการคนเดียวมันก็อาจจะช้าจะอะไรอย่างเงี้ย
บริการได้ดีไม่เท่ากัน
อืม
ก็ฝากตรงนี้ค่ะถ้ายังไงก็โทรมาก่อนนะคะจะได้ไม่ผิดหวัง
ก็บอกว่าต่อไป ต่อไปจะเปิดเป็นร้านจองอย่างเดียว
บาริสต้ามีอะไรคุยกับ มีอะไรคุยกับท่านผู้ชมบ้างอ่ะ
ค่ะฝากร้านกาแฟบ้านครูใหญ่ด้วยนะคะถ้าใครเข้ามาดูก็อ่าสามารถไปกดติดตามเพจใน
อืม
Facebook ได้นะคะ search ว่ากาแฟบ้านครูใหญ่ได้เลยค่ะ แล้วมาพบกันมาชิมกาแฟกันนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อื มก็ท่านผู้ชมครับนะเราก็ได้มา นั่งร้านกุตุ๊ก หมูกระทะแล้วก็กาแฟบ้านครูใหญ่ในช่วงเวลาหนึ่งนะได้ได้ รับข้อมูลอธิบายจาก คุณสมนึกกับครูตุ๊กนะพอพอได้ทราบบริบทต่างๆของ ร้านอาหารนี้นะครับก็คง ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ